ส้มตำ
เสียดายมันหลุด แหขาดเยอะด้วย
ชนกันไหมล่ะพี่ อีกคมเนี่ย อันนี้รีบใช่ไหม
ร้อน ร้อน ร้อน
เล่พลาดแล้ว
ทำไม
ไม่ได้พา
ถ้าทอดแหแล้วคือไม่
ไม่เข้าแล้ว
เข้าแล้ว
อากาศมันร้อนหน่อย
มันนอนอยู่ข้างล่างครับ น้ำมันเปลี่ยนเลยนะวันฝนมันตกแรง
นี่กี่ตัวเนี่ย
6 ตัว
ปลายังนะ ปลาหางแดง
เนี่ยแหละลาบ ไปลาบเลยครับอุ้ย
ลาบได้อยู่เนี่ย ก้อยใส่มดแดง
สับๆหน่อยนะ เอาขี้ออกขอดเก็บสับไหมพี่
ไอโมโทรตามหลายรอบแล้ว
โมหรือใคร
โม ก็เสียดายตัวที่มันออกไปเมื่อกี้อะ ถ้ามันไม่ออกไปตัวหนึ่งก็จะได้เพิ่มอีกตัวหนึ่งใหญ่ ถ่ายมาตรงนี้นะถ่ายมาตรงนี้นะ
เดี๋ยว จ้างลูกน้องไปรับประตูให้หน่อย
ได้หมดแล้วประมาณสัก15 วินาทีพอแล้วส่งไลน์พี่หน่อย